สเครนไก่เพชรรีสอร์ททุกคนที่ต้นกระท่อมใช่ไหมเราจําได้ว่าเป็นต้นกระท่อมเพราะดอกของมันจะเป็นแบบนี้ทุกคนจะรุวงๆเนี่ยฮะนี่ฮะดอกมันจะเป็นเนี่ยดอกเยอะมากเลยเนี่ยดอกกระท่อมเนี่ยฮะเดี๋ยวเราดมดูนะอือใช่นะทุกคนดอกกระท่อมเี่ต้นใหญ่มากค่ะโอ้โหหลายสิบปีเลยมั้งนเนี่ยยดมากดูดอกหลืองๆเพราะเคยไปสวนอินทพรม ของใกล้กับอเมอเมกวยจับตรงวัดทับกระดานนะฮะดอกมันจะแบบสวยหอมจะเป็นต้นเล็กอยู่สูงเท่าเอวออกดอกแต่อันนี้ต้นแม่มันใหญ่มากน,นี่เรียกว่าต้นโคตรพ่อโคตรแม่มันใหญ่มากอู้ยตายมีนกด้วยทุกคนน,นี่บรรยากาศไกรเพชรรีสอร์ททุกคนแบบธรรมชาติมากแล้วก็มีขึ้นมานั่งบนนี้ได้นะบรรยากาศมีความเป็นส่วนตัวนะฮะสวยงามทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดูกันอีกรอบหนึ่งเนาะ นะฮะอันนี้นกค่ะพาไปดูอีกรอบหนึ่งก็แต่ละหลังเนี่ยเขาจะมีชื่อโอ้ต้นลำไยเหรอครับอ๋อต้นลำไยออกดอกด้วยทุกคนนี่หามีดอกมีลูกด้วยนะฮะออกไหมอ๋อนี่ไงมีลูกอยู่นะทุกคนลูกกระจึงเดียวทุกคนจ๋ามันล่วงฮะเนี่ยเป็นลูกอยู่นะแต่ติดน้อยต้นใหญ่ทุกคน มีความเป็นลหญยนะฮะน่ารักมากเป็นรีสอร์ทที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งเลยนะเพราะว่ามีความเป็นส่วนตัวกันเองนะฮะแล้วก็เดินไปหาของกินก็ไม่ไกลประมาณกิโลหนึ่งระยะหนึ่งกิโลก็มีของกินแล้วนะฮะบางคนบอกฮะอ๋อสั่งได้นี่ฮะที่โรงแรมเขาบริการมีแอปมีแอ,อสั่งได้นี่ฮะอันนี้บ้านลูกเต่าจะเป็นทรงลูกเต่าออกแบบเก่งมากทุกคนขึ้นทางนูนนะฮะ แล้วก็บ้านแฝดพี่แฝดน้องอันนี้บ้านในลงทานบ้านเอียงในบ้านเอียงออกแบบให้นบ้านเอียงทุกคนใช่ไหมอาขยักพักแบบบ้านเอียงก็ได้นะฮะไม่เวียนหัวหรอกคะ่ะาไปดูทางนี้กันไปทางห้องของเราไกลเพชรรีสอร์ทไปวัดทับกระดานก็ไม่ไกลไปทุ่งคอกอีก2กิโลไปวัดทับกระดานอีกประมาณ8กิโลนะ ถ้าเดินไปประมาณ1กิโลแล้วก็จาก4ี่แยกหนองวันเปรียงไปเรื่อยๆก็จะเจอ,เอ,อกวัวยจับอเมแล้วก็สวนอินทพพลัมใกล้ๆกับแสดงว่าถ้าเกิดถึงสวนอินทพลัมเนี่ยนะฮะก็ใกล้ถึงวัดทับกระดานนะทุกคนอันนี้ดอกอะไรกันแน่ผู้ในร้อยผู้จอมพลใช่ไหมประมาณนั้นอันนี้คือบ้านกังหันดัชมิวทุกคนรถน,นะดูสิ รถมากทุกคนสวยมากแล้วมีรถมาจอดแบบนี้มันดูเหมือนเป็นบ้านเราเองไงสวยมากทุกคนจ๋าอันนี้บ้านเรือนท่านขุนก็จะเป็นแนวแบบครอบครัวมีห้องข้างล่างข้างบนนะเป็นชั้นชันทุกคนรถมากมีลุงมีเรือมีโอ้โหไอเดียบันเจิดมากๆทุกคนดูสิโอ้ยตายสวยนะบ้านลูกบอลเราเห็นแล้วอุ้ย,าอายฝนจะตกเราต้องรีบถ่ายทำฮะบ้านเรือนเล็ก นี่บ้านเรือนเล็กบ้านฟ้าสดใสนะฮะบ้านรถเพชรแล้วก็บ้านลูกบอลน,นะฮะนี่ฮะที่เราให้ดูกันเป็นต้นเป็นเป็นไร่เป็นสวนมะละคิดถึงคุณยายจังเลยคุณยายเสียไปแล้วเมื่อก่อนเนี่ยก็ทําสวนกับคุณยายนะอยู่สวนแล้วก็ไปเรียนประถมงประถมเดินไปโรงเรียนวัดม่วงค่อมอะไรประมาณนี้ฮะมะละเขาก็ฉีดยานะ มันก็ล่วงหมดแลมันมีตัวแปนมาต่อยฮะทุกคนน,นะฮะมาดูบ้านไหนอีกมีบ้านเวือนเล็กทุกคนอันนี้ดอกช้องแมวสวยนะจริงๆมันจะสวยมากฮอยพร้อมกันดอกช้องแมวฮะ อันที่บ้านของเราบ้านเรามีทงฟ้ามีสายน้ำมีภูเขามีต้นไม้แล้วเราจะอยู่ยังไงนี่ฮะบ้านรถเพชรทุกคนมีความเป็นส่วนตัวหลังๆๆนะฮะีจ้าบ้านลูกบอลอันนี้บ้าน ออบ้านหกเหลี่ยมม่วงทุกคนเป็นรูปหกเหลี่ยมนะฮะนี่บ้านใส่ทองนะ,ะต้นใส่อยู่ข้างหน้าไม่ใช่บ้านใส่ทองนะฮะแต่เป็นใส่ทองทุกคนบ้านเรือน้ําใสโอ้โหนี่น่ารักออกแบบเก๋มากโอ้โหสุดยอดนะนี่ฮะ อันนี้เป็นบ้านโมเดินทุกคนนี่สานนะว้ได้ค่ะทุกคนนี่ด้นเหลืองปิดียาทรไปดูทุ่งนาด้านหน้ากันนะทุกคนพักหลังไหนดีจ๊าน่ารักมากชอบหารักไอเล e บยูไอเล e y ยูนะจ๊ะนี่ ใครที่มารดส่วนตัวง่ายมากนะครับเส้นนี้คะมาลายแมนนะฮะตรงไปก็จะไปทุ่งคอกอูอ่ทองอําเภออูทองแล้วเข้าเมืองสุพรรณนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเลี้ยวซ้ายนี่ก็ออกไปกรุงเทพไปอ,อ่กกำแพงแสนเลยนะฮะนะครปฐมทุกคนนี่ฮะ กายเพชรรีสอร์ทเมือง2000บุรีนะฮะคิดถึงคุณบรรหารก็พัฒนาจังหวัดสุพรรณได้ดีมากๆแล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีงามมีน้ำใจคนสุพรรณจะดีเป็นคนที่มีน้ำใจไมตรีนะฮะถึงทำให้แบบคนมาเยีอยมมาเยือนที่สุพรรณบ่อยๆเลยถ้าเกิดใครเข้าไปในเมืองอย่าลืมไปเที่ยววัดแควัดป่าเลไลไปชมหอคอยนะฮะบรรหารแจ่มใสหอคอยใหญ่ขึ้นไปข้างบนสามารถเห็นได้ทั่วเมืองเลยนะฮะเป็นเฉลิมพัฒน์ ิิอออเ่สวนก็เรียกว่าสวนเฉลิมพัฒราชินีค่ะทุกคนใช่ไหมฮะเรียกถูกไหมฮะทุกคนเคยมาไหมหอคอยบรรหารแจ่มใสอย่าไปสับสนกับหอนาฬิกานะหอนาฬิกาบรรหารแจ่มใสตรงนั้นก็จะมีย่างเนยอร่อยนะฮะแล้วก็ตรงไปก็จะเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ย่องวัดเยอะเลยนะมี9วัด10วัดเลยตรงนั้นเส้นทางวัดวัดรัตนมหาธาตุ วัดแคร์นี่ก็ดังในเรื่องของมีคุ้มขุนแผนมีถนนในเมืองก็จะมีถนนนางพิม์ถนนขุนหมืน่นอะไรเงะะี้ยนะฮะชื่อน่ารักมากแต่ละชื่อคุ้มขุนช้างก็มีนะักเรียนขุนช้างอยู่ที่ปัตตานีไลยแต่จะชอบปัตตานีไลยตรงที่มีภาพจิตรกรรมฝาผนังสวยมากแต่จะไปแล้วเนี่ยก็พักในเมืองก็ได้หรือจะมาพักที่นี่ฮะสะดวก กายเพชรรีสอร์ทจะได้ไปวัดทับกระดานไปไหว้พระไปขอพอรจากพ่พึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะวิวดีเนาะทุกคนเนี่ยฮะเห็นรถโอเคน่ารักมาก